สวัสดีครับผมสวัสดี พี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกัน กับ พระเครื่องไทยนะครับ วันนี้เราได้เอา หลวงพ่อเงินนะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินของวัดขวางนะครับพระกรุวัดขวาง องค์สีดำๆนี้นะครับบางท่านเขาก็บอกว่าพระเก๊นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่พระเก๊นะครับเป็นพระแท้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับฐานเตี้ย หลวงพ่อเงินเนี่ย ของวัดขวางเนี่ย โลหะที่ในการสร้างนะครับ เขาจะใช้ ทองเหลืองนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย คือเนื้อด้านในขององค์พระเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลือง แต่ว่าองค์เนี้ยสภาพเขาไม่เคยผ่านการจับนะครับ ก็เลยยังมีออกเหลืองๆแดงๆแต่ถ้าเราจับบ่อยๆนะครับ ก็จะ มองเห็นสีเหลืองข้างในเหมือนจมูกเห็นไหมครับเนี่ย จมูกนี้โดนจับบ่อยนะครับก็เลยออกไปทางสีเหลืองเลย คือพระ รุ่นนี้ ทำจากทองเหลืองนะครับเหมือนกับ วัดบางคลานเลยนะครับเนี่ยอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เป็น พิมพ์แปะยิ้มนะครับพิมพ์แปะยิ้มหรือเขาเรียกว่าพิมพ์สบาย้อยนะครับ บางท่านก็บอกว่าทำไมถึงเรียกพิมพ์สบาย้อยสบาย้อยเขาดูยังไงนะครับ เขาจะดูจีวรนะครับเนี่ยจีวรเนี่ยมัน จีวรของท่านเนี่ยตรงนี้เนี่ย จะเหมือนช้อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ขยายเพื่อนๆดูหน่อยนะครับแป๊บหนึ่ง เนี่ยฮะ เนี่ยตรงนี้น่ะ เหมือนช้อนนะครับเขาจึงเรียกว่าพิมพ์สบาย้อย พระรุ่นนี้ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนยังไม่มีใครรู้จักเลยนะครับก็ สมัยก่อนนะมีคนเขาเล่าให้ฟังบอกว่า เขาไปขโมยขุดกันนะครับขโมยขุดกัน คือลักลอบขุดนะครับ ลักลอบขุดแล้วก็ได้พระไปเยอะมากเลยนะครับก็เหลือไม่กี่องค์หรอกครับที่ในวัดนะ แล้วก็คนที่ขโมยเนี่ยเขาก็ เอาพระหนีไปนะครับเอาพระหนีไป แล้วได้ข่าวว่า อันนี้ มีคนเล่าให้ฟังนะ เรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่า ย้ายไปอยู่เชียงใหม่นะคนที่ขโมยไปแล้วก็เอาออกมาขายนะครับ เอาออกมาขายองค์ละ500นะครับแต่ว่าไม่มีใครซื้อเพราะสมัยนั้นยังไม่มีใครรู้จักหลวงพ่อเงินเลยนะครับ ทีนี้ก็ เท่ากับเป็นพระไม่มีราคานะครับ แล้วอยู่ๆมาอีกหลายสิบปีเข้ามานะครับ ก็มาโผล่ขึ้นอีกครั้งนะครับ แล้วมาดังอีกครั้ง คือมาดังตอนที่โซเชียลเริ่มแรงแล้วนะครับก็มีคนโพสต์อย่างนั้นโพสต์อย่างนี้คนนั้นก็บอกว่าพระดีพระทันหลวงพ่อสร้างนะครับ แกะพิมพ์มาจากวัดบางคลานบางคนก็เรียกว่าเป็นพระ กรุวัดบางคลานเอาไปฝากกรุวัดขวางนะครับเป็นพระของวัดบางคลานไปฝากกรุวัดขวางนะครับมาพูดอย่างนี้นะบางคนนะ จริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะ เป็นพระของวัดขวางนั่นแหละคือเพียงแต่ว่าคนแกะพิมพ์เนี่ย น่าจะเป็นคนเดียวกันกับคนที่แกะพิมพ์วัดบางคลานด้วยซ้ำไปนะครับผมสังเกตดูนะครับสังเกตดูตรงเนี้ยนะครับ ตาพระอินทร์เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ตาพระอินทร์เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนของวัดบางคลานเลยผมดูแล้วรอยตวัดมือนะครับตอนที่แกะพิมพ์เนี่ยตวัดมือน่าจะเป็น คนคนเดียวกันนะครับคนเดียวกัน ผมดูอย่างนี้นะดูลายมือดูวิธีการแกะพิมพ์เนี่ย เหมือนกันนะครับเหมือนกับ ของวัดบางคลานเลยเพียงแต่ว่าองค์เนี้ย เป็นพิมพ์หน้าแปะยิ้มนะครับพิมพ์แปะยิ้มก็เป็นพระที่ว่า คล้ายๆสังกัจจายนะครับคือคิดง่ายๆคือหลวงพ่อเงินเนี่ยแกะพิมพ์มาจากสังกัจจายนะครับ และทีนี้ พิมพ์แปะยิ้มเนี่ยอาจจะราคาอาจจะเล่นไม่แรงนะครับไม่แรงเท่ากับ พิมพ์ ฐานเตี้ยนะครับคือเป็นพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินเนี่ยวัดขวางเนี่ยพิมพ์ฐานเตี้ยจะมีราคาเล่นสูงกว่า แต่ยังไงก็ตามนะครับผมเชื่อว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย ของวัดขวางเนี่ย ยังไงราคาก็ต้องเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เซียนก็ยังไม่โปรโมทนั่นเองนะครับแต่ขนาดยังไม่โปรโมทนะครับก็ยังราคาก็ยังเล่นแรงนะครับ ก็วิธีการดูก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับก็มีตะเข็บข้างนะครับเพราะใช้เบ้าทุบเบ้าประกบนะครับแล้วก็มีรอยตัดช่อชนวนข้างล่างนะครับเหมือนกันนะครับวิธีการดูอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ดูจีวรให้คมๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพระที่จีวรไม่คมเนี่ยส่วนมากจะเป็นพระที่ ถอดพิมพ์มาจากของแท้นะครับและถอดพิมพ์มาคิดง่ายๆนะครับพระรูปหล่อเนี่ยดูกันเนี่ยก็คือดูให้จีวรคมๆอย่างเช่นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี15เนี่ยต้องให้คมๆมากๆนะครับเนื่องจากว่า ส่วนมากจะเคยเห็นแต่ของเก๊เนี่ยคือจีวรจะล้มๆนะครับจีวรล้มๆจีวรตื้นๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นพระถอดพิมพ์มาเป็นพระเก๊นะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ กับหลวงพ่อเงินวัดขวางพิมพ์นิยมนะครับระหว่างพิมพ์นิยมฐานเตี้ยกับพิมพ์แปะยิ้มนะครับก็ให้เพื่อนๆได้เห็นผ่านหูผ่านตานะครับว่าเป็นพระที่ท่านหลวงพ่อปลุกเสกและก็เป็นพระที่มีราคาเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ